ยังอยู่ด้วยกันนะครับกับ Grand Prix News นะครับ by Grand Prix Online นั่นเองครับผมไม่พูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้กับ Mazda นะครับเพราะว่ายอดขายเนี่ยถล่มทลายมาก ๆ เลยทีเดียวครับ ที่สำคัญเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยขับสนุกเร้าใจสปอร์ตนะฮะโฉบเฉี่ยว โอ้โห พูดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะฮะก็อยากจะเห็นนะครับรถในบูธเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับแน่นอนนะฮะในงานในครั้งนี้เนี่ย Mazda เขาจะมีอะไรมอบให้กับคนไทยบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์นะครับรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์นะครับบริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับคุณทีครับ
สวัสดีครับ
ถามเลยครับในปีนี้งาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเจ็ด Mazda ของเรานะครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรบ้าง
โปรโมชั่นมีแน่นอนนะครับแต่นอกเหนือจากโปรโมชั่นเนี่ยผมยังมีรถรุ่นใหม่ๆ มาจัดแสดงเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่นะครับแล้วก็ยังมีในกลุ่มของ ซี เอ็กซ์ Series นะครับทั้ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ เองนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด นะครับแล้วก็ตัวรุ่นร้อยปี Limited Edition นะครับข้อเสนอเองเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะมากนะครับมีในเรื่องของดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมีในในเรื่องของฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับมีในเรื่องของ Worry Free Maintenance นะครับก็คือแพ็กเกจฟรีค่ารักษาตามระยะทางนะครับมีในเรื่องของการขยายเวลารับประกันคุณภาพนะครับจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร
ครับ
นะครับมีในเรื่องของฟรีค่าแรง ห้า ปีนะครับเรียกได้ว่าเป็น Worry Free Maintenance นะครับที่จะนำเสนอในช่วงงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้ครับ
อืม ครับ ครับผมนะฮะเรียกว่าโปรโมชั่นแบบเด็ดมากดีมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครที่มาในงานนี้เนี่ยนะฮะลองเข้ามาสอบถามดู
ครับผม
นะครับในบูธของ Mazda นะครับอยากจะให้ฝากหน่อยครับกับบูธ Mazda กับงาน Motor Expo ปีนี้ครับ
ครับปีนี้เราก็ตั้งใจนะครับว่าจะอยากจะส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าคนไทยนะครับหลังจากที่เราผ่านเรื่องร้ายๆมาเรื่องไม่ดีมานะครับปีนี้ก็โค้งสุดท้ายเราอยากจะมอบความสุขให้ด้วยการที่จัดข้อเสนอดีๆนะครับให้กับลูกค้าทุกๆท่านรวมถึงนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆดีๆนะครับให้เป็นทางเลือกกับผู้ที่สนใจแล้วก็อยากจะต้องอยากจะซื้อรถในขณะนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญที่บูธมาสด้าในงานมหกรรมยานยนต์ในปีนี้ครับผม
ครับผมนะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่โหรถเนี่ยนะฮะขายดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆกับ Mazda นั่นเองครับวันนี้ขอบคุณคุณทีมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ